สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะ ร่มรื่นนะคะ บนเนื้อที่ 2 งาน 3 ตารางวาค่ะ ขายตามสภาพนี้เลยนะคะ ราคา 1,750,000 บาท ราคานี้พร้อมโอนค่ะ 1 ห้องนอน 1 ห้องโถง และ 1 ห้องน้ำนะคะ ข้างบ้านติดลำรางสาธารณะ พิกัดอยู่ที่ตำบลบ้านยาง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมค่ะ ห่างจากสนามแข่งไก่แจ้บ้านยาง 50 เมตรนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ มีความเป็นส่วนตัวค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านสำหรับพักอาศัยในละแวกนั้นนะคะ สามารถติดต่อผู้ขายเพื่อนัดชมพื้นที่จริงได้ค่ะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรและ ID Line ใต้คลิปนี้เลยนะคะ JK โนเพียงมาแนะนำเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่ผู้ขายนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ